อะไร
ทำอะไรเนาะ
อ๋อวิตามินซี แล้วก็ยา ตัวนี้ก็จากคุณหมอเป็นพวกยาป้องกันโรคต่างๆวิตามินซีนี้เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มิ่งรับซุมือ มือละ10 เม็ดครับตามน้ำหนักตัว เมื่อก่อนก็ 6เม็ด
ยัดใส่กล้วย
นะกล้วย ตะกี้ผมกินเนี่ย เมื่อก่อนไม่กินนะวันนี้ แต่ตอนนี้ไม่เลือก <laughs> กินหมดทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่า จะ กินง่ายเหมือนที่ พ่ออ้วนพูดหรือเปล่า ไปดูกันเลยจ้ะ
ยาด้วยมียาด้วย
ถึกตัวกินยา